สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ในช่วงเย็นๆนะครับของวันที่ 25 นะครับ สินค้าเข้าใหม่นะครับ ก็เป็นดอกนะครับ p.audio นะครับ ตัวนี้นะครับไว้แท้มีอยู่ 3 ตัวนะครับ มีอยู่ 3 ตัว ตัวละนะครับ ตัวละ 400 บาทนะครับ 400 บาท นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไว้ไม่แท้นะครับ ไว้ไม่แท้ แต่ว่าสวยนะครับ ตัวนี้ 300 นะครับผม 300 บาท นะครับ ตัวนี้นะครับไม่มีไว้นะครับ 200 นะครับผม ตัวนี้ 200 บาทนะครับ ไม่มีไว้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไว้ไม่แท้นะครับ ไว้ไม่แท้ทั้งหมดเลย นะครับ ไว้ไม่แท้ทั้งหมด นะครับ 350 บาทนะครับ ตัวละ 350 บาท นาโนวานะครับ มี 8 ดอกในรุ่น 1580 15 นิ้วนะครับ ดอกเดิมๆทุกดอกนะครับ สวยๆทุกดอกนะครับ นาโนวา นะครับ มีทั้งหมดนะครับ 7 ดอก นะครับ สวยๆทุกดอกนะครับ สวยๆทุกดอก ดอกละนะครับผม ดอกละ 700 บาทนะครับ ดอกละ 700 บาทนะครับ มีทั้งหมด 7 ดอกนะ มีทั้งหมด 7 ดอกนะครับ 1 2 3 4 นะครับ 5 6 นะครับ 5 6 7 นะครับ มี ทั้งหมด 7 ดอก สนใจนะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0890469860 ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งเจริญซาวบ้านหนองยาลังกาอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ คลิปสั้นๆประจำวันนี้สวัสดีครับ